สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูอื่นอีกแล้วนะคะ นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าในสมัยก่อนนั้นที่ยังไม่มีสื่อเทคโนโลยี ไม่มีมือถือ ไม่มีแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วพวกเขาเหล่านั้นติดต่อสื่อสารกันอย่างไร เอ๊ะนักเรียนรู้กันไหมเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเขียนจดหมายนะคะ ประเภทจดหมายกิจธุระ จดหมายกิจธุระนะคะ มีความหมายยังไง และเขียนอย่างไร เราไปดูกันเลย จดหมายกิจธุระนะคะ ก็คือจดหมายกิจธุระงานที่เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิต อาจจะใช้ระหว่างบุคคลกับบุคคล หรือบุคคลกับหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ นั่นเอง ไปหลักการของการเขียนจดหมายกิจธุระนะคะหนึ่งเลยต้องเขียนให้ถูกตามรูปแบบแต่ละประเภทของจดหมายนะคะ 2ก็ต้องเขียนให้เนื้อหามีความชัดเจน รัดกุม แล้วก็ใช้ภาษาที่สุภาพ 3นะคะ เขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย 4นะคะต้องใช้ถูกต้องตามหลักภาษาและถูกกาลเทศะด้วยนะคะนักเรียน 4 ก็คือใช้คำนำหรือคำถูกต้องนะคะ ให้ถูกกับฐานะของบุคคล แล้วก็เหมาะสมกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้เขียนและผู้รับ รูปแบบของการเขียนจดหมายกิจธุระนะคะ จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือส่วนหัวของจดหมายนะคะ แล้วก็ส่วนเนื้อหา แล้วก็ส่วนความลงท้ายของจดหมายค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน ครูจะยกตัวอย่างจดหมายกิจธุระนะคะ ประเภทขอเชิญวิทยากรมาให้นักเรียนได้ดูเป็นตัวอย่างกัน จดหมายกิจธุระประเภทขอเชิญวิทยากรนั้นหมายถึงขอเชิญผู้ที่มีความสามารถหรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในจดหมายที่ครูขึ้นให้นั้น ครูจะกำกับตัวเลขไว้ด้านหน้าในแต่ละสัดส่วนไว้เรียบร้อยนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจและดูตามไปพร้อมกับครู นักเรียนไปดูที่ข้อที่ 1 กันเลยค่ะ หัวจดหมาย หัวจดหมายนั้นเขียนอะไร หัวจดหมายนั้นเขียนชื่อที่ตั้งหน่วยงานหรือองค์กรนะคะ ให้รู้ว่าจดหมายฉบับนี้มาจากที่ไหนนะคะ ในส่วนที่ 2 คือลำดับของจดหมาย ก็จะเขียนคำว่าที่ลำดับของจดหมาย slash ปีพศลำดับของจดหมายนะคะ คือองค์กรหน่วยราชการเนี่ยจะเป็นคนออกมาว่าจดหมายฉบับนี้เป็นฉบับที่เท่าไหร่นั่นเอง ต่อไปนะคะข้อที่ 3 ก็คือให้นักเรียนเขียนวันที่เท่าไหร่ตามด้วยเดือนแล้วก็ตามด้วยพศ ห้ามเขียนคำนำหน้าว่าวัน เดือน แล้วก็ปีพศนี้ไม่ควรนะคะ ให้เขียนตัวเลขแล้วก็ชื่อเดือนไปเลย นักเรียนอย่าจำสลับนะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 ก็คือเรื่อง เรื่องนี่คือให้เขียนจุดประสงค์ในการเขียนจดหมายฉบับนี้นะคะ เช่นในตัวอย่างก็คือ เรื่องขอเชิญเป็นวิทยากรเป็นต้น ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ คือคำว่าเรียน เรียนนี่มักเป็นคำขึ้นต้นนะคะ ที่ขึ้นด้วยเรียนตามด้วยตำแหน่งแล้วก็ชื่อของผู้รับ ในส่วนที่ 6 นะคะ สิ่งที่ส่งมาด้วยเนี่ยจะเป็นข้อความเพิ่มเติมคำว่ากำหนดการจัดงานกำหนดการจัดโครงการเป็นต้นนะคะ และในส่วนที่ 7 นะคะ คือส่วนของข้อความเป็นหัวใจหลักของการเขียนจดหมาย ไม่ควรน้อยกว่า 2 ย่อหน้า ย่อหน้าแรกก็คือสาเหตุนะคะ ก็คือจะขึ้นต้นด้วยคำว่าเนื่องด้วย เนื่องจาก ถ้าให้ดีนะคะ นักเรียนระบุเวลาสถานที่ให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็ย่อหน้าที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของจดหมาย คือจะขึ้นต้นด้วย จึงเรียนมาเพื่อ อย่างเช่นจดหมายนะคะ จึงเรียนมาเพื่อขอเชิญเป็นวิทยากร ตามวันเวลาดังกล่าวเป็นต้นค่ะ ข้อที่ 8 นะคะคำลงท้ายนะคะ จะขอแสดงความนับถือนะคะคำนี้นะคะจะต้องตรงกับวันเดือนปีนะคะกึ่งกลางหน้ากระดาษในส่วนบนนะคะ แล้วก็ 9 นะคะ ลงชื่อนักเขียนชื่อนะคะ ในส่วนบนจะไม่มีคำนำหน้า ส่วนในวงเล็บจะเป็นชื่อเต็มมีคำนำหน้านะคะ แล้วก็รองลงมาด้วยสถานภาพของผู้เขียนนะคะ ที่ 10 นะคะ ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ของเจ้าของหนังสือ ให้เราเขียนชื่อหน่วยงานองค์กรหรือชื่อเจ้าของก่อน แล้วก็ตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ อย่าเพิ่งง่วงกันนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามารู้มารยาทในการเขียนจดหมายกันดีกว่า ข้อที่ 1 เลยนะคะ ควรใช้กระดาษและสีซองให้เป็นสีสุภาพนะคะ 2. ตัวหนังสือรวมถึงตัวเลขต้องชัดเจน ไม่ใช้ดินสอ ไม่ใช้ปากกาดำและสีหมึกต่างๆนะคะ 3. ไม่ควรใช้ภาษาพูดในการเขียนจดหมายกิจธุระเด็ดขาด 4. ใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายให้เหมาะสมนะคะ 5. ก็คือเขียนจดหมายเสร็จแล้วนะคะ ต้องพับให้เรียบร้อยนะคะ 6. ไม่ควรสอดธนบัตรหรือสิ่งที่มีค่าลงไว้ในซองจดหมาย 7. คำนำหน้าต้องเป็นชื่อของผู้รับนะคะ ควรจ่าหน้าซองให้ถูกต้องนะคะ 8. เขียนชื่อและที่อยู่ของผู้รับไว้ให้ชัดเจน 9. ต้องเขียนชื่อและที่อยู่ของผู้ส่งไว้มุมบนขวามือของซองจดหมายนะจ๊ะ ต่อไปเรามาเล่นกิจกรรมสนุกๆกันดีกว่า ชื่อเติมคำเพื่อส่งสาร กติกาของเรานะคะ คือให้นักเรียนนำข้อความด้านขวามือนะคะ ที่มีตัวเลขกำกับไว้ทั้ง 10 ข้อ มาเติมไว้ในช่องว่างของจดหมายให้ถูกต้องนะคะ โดยครูจะให้เวลานักเรียน 20 วินาที และเรามาเฉลยกันค่ะ ไปเลย
The girl them skill arty. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. 5 billion and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well.
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนตอบถูกกันบ้างหรือเปล่า เรามาดูในข้อที่ 1 นะคะ 20 กรกฎาคม 2564 ก็ต้องอยู่ในส่วนที่ 3 นะคะ วันเดือนปีนะคะ อยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษ ส่วนในข้อที่ 2 นะคะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ก็ต้องอยู่ในส่วนของเนื้อหาของจดหมายนะคะ 3 ดร.อธิสร ปานธรรมนะคะ ก็ต้องอยู่ในข้อที่ 3 นะคะ เรียนนั่นเอง 4 นะคะอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ตามด้วยรหัสไปรษณีย์เนี่ยก็ต้องเป็นหัวจดหมายนั่นเองนะคะ 5 ขอเชิญวิทยากรในวันภาษาไทย ก็ต้องเป็นในส่วนของจุดประสงค์ของการเขียนจดหมายนะคะ 6 นะคะกำหนดการวันภาษาไทยแห่งชาติก็ต้องอยู่ในส่วนของเนื้อหานะคะ อยู่ในย่อหน้าที่ 2 นั่นเอง 7 นะคะ จึงขอเรียนเชิญมาเป็นวิทยากร ก็ต้องเป็นสิ่งที่ส่งมาด้วยนะคะ รองมาจากเรียนนั่นเอง 8 จะได้รับความอนุเคราะห์ส่วนนี้ก็อยู่ในย่อหน้าที่ 2 ของเนื้อหาเช่นเดียวกันนะคะ ตามด้วยขอบพระคุณเป็นอย่างมากณโอกาสนี้ ข้อที่ 9 นะคะ กาญจนาแก้วอยู่นะคะ ก็อยู่ในส่วนของการลงชื่อนะคะ ตรงนี้ที่ครูบอกไว้ว่าให้นักเรียนเขียนแค่ชื่อนามสกุลไม่ต้องเขียนคำนำหน้านะคะ ในข้อที่ 10 นะคะ โรงเรียนวัดบางขุนไทรผดุงวิทยา 64 นะคะ ก็ต้องอยู่ในมุมบนหัวกระดาษของเรานะคะ ก็คือที่อยู่ชื่อที่ตั้งหรือองค์กรหรือหน่วยงานนั่นเอง เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันบ้างหรือเปล่า นักเรียนที่น่ารักทุกคนคะ ครูมีใบงานให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้าน ด้วยการสองใบงาน ใบงานแรกนะคะ ก็คือให้นักเรียนตอบคำถามตามที่ครูกำหนดในแต่ละข้อ ให้ถูกต้องนะคะจำนวน 4 ข้อ ใบงานที่ 2 ให้นักเรียนเขียนจดหมายขอเชิญวิทยากรนะคะ ตามคำชี้แจงที่ครูระบุไว้เบื้องต้นนะคะ ให้ถูกต้อง รับทราบไหมคะ ถ้ารับทราบแล้วให้นักเรียนตั้งใจทำใบงานทั้งสองใบงานกันด้วยนะคะ นักเรียนทุกคนคะ การเขียนจดหมายกิจธุระเนี่ย นอกจากจะใช้ติดต่อสื่อสารในด้านธุรกิจการงานต่างๆ ระหว่างบุคคลกับหน่วยงานแล้ว ยังสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องการเขียนที่ดี และการสื่อสารที่ดีอีกด้วยนะคะ นักเรียนทุกคนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ สิ่งที่ครูได้สอนไปวันนี้ แล้วก็กลับไปทำใบงานที่ครูได้มอบหมายไว้ให้ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะนักเรียน